คุณผู้ชมเคยไหมครับที่ชอบอะไรบางอย่าง โดยไม่เกี่ยวข้องกับเหตุผลอะไรทั้งสิ้น ล้วนแล้วเป็นเรื่องของความรู้สึกความทรงจำความประทับใจล้วนๆ ผมเคยฮะ และความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นแล้วทำให้ผมชอบแผ่นนี้ครับ แผ่นนี้ด้วย
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา จากขอบฟ้าที่ไกลแสนไกล
นี่คือรายการชอบแผ่นนี้นะฮะสนับสนุนโดยมัธยา
จากคน
Vision Center ศูนย์แว่น Progressive โดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตรนะครับ สามารถติดต่อเข้าไปตรวจวัดสายตา ตรวจสอบสายตาของท่านได้ก่อนนะครับ โทรนัดหมายได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สาม หก สาม หก ห้า นะฮะ แว่นนี้ก็ตัดที่มัธยา Vision Center ด้วยเช่นเดียวกัน โอเค เรากำลังจะพูดถึงอัลบั้ม Caravan in Concert for UNICEF นะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าแปดสอง ตอนนั้นผมเรียนอยู่มสาม ต้องทำความเข้าใจวัยรุ่นยุคนั้นนะครับ นึกภาพเด็กอายุ สิบห้า ตอนปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะฮะ ฮีโร่ของเรายุคนั้นคือวงคาราบาวฮะ คือเป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตที่ มีดนตรีที่หลากหลาย แต่ว่าเนื้อหาสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม สะท้อนแง่มุมต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม ผ่านมุมมองของ คนหนุ่ม ซึ่งมันโดนใจวัยรุ่นอย่างเรามากนะครับ ดังนั้นเวลาที่วัยรุ่นในยุค แปดสิบ อย่างผมเนี่ยพูดถึงเพลงเพื่อชีวิต เราก็จะนึกถึงคาราบาวเป็นอันดับหนึ่ง ในขณะที่คนอื่นอาจจะเป็นยังไงไม่รู้นะฮะ แต่อย่างอย่างผม ซึ่งซึ่งไม่ได้เสาะแสวงหาฟังเพลงมากมายเท่าคนอื่นเขาเนี่ยเราก็จะรู้จักแค่นี้คาราบาวคือคือเพลงเพื่อชีวิต แต่ก็เคยได้ยิน ถึงชื่อวงคาราวาน เคยอ่านเจอในหนังสือต่างๆ แต่คราวนี้วัยรุ่นยุคนั้นไม่เหมือนวัยรุ่นยุคนี้ วัยรุ่นยุคนี้คือสมมุติผมแนะนำให้คุณไปฟังคาราวาน คุณก็เข้าไปใน Spotify เข้าไปใน YouTube นะฮะ สามารถ search ฟังจะฟังกี่เวอร์ชันก็ได้จนครบเลย เผลอๆภายในเวลาแค่วันเดียวคุณอาจจะรู้จักคาราวานมากกว่าผมทันทีเลยก็ได้นะครับ แต่ในวันนั้นเราได้ยินคำว่าคาราวาน มันไม่ได้แปลว่าจะทำให้เราได้รู้จักคาราวาน เพราะว่า หนทางหลักในการฟังเพลงเนี่ยคือรายการวิทยุ ถ้าเขาไม่เอาเพลงคาราวานมาเปิดเราก็ไม่ได้ยิน อีกทางหนึ่งก็คือต้องไปซื้อคัสเซ็ตนะฮะ ยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีซีดีด้วยซ้ำไป ก็ต้องไปซื้อคัสเซ็ตเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องซื้อแผ่นเสียงเลย แผ่นเสียงนี่ตัดทิ้งไปมันแพงเกินกว่าที่วัยรุ่นอย่างผมจะซื้อ คัสเซ็ตก็ มันมีวงที่เราอยากซื้อเยอะอะกว่าจะไปถึงวงคาราวาน หรือกว่าจะไปถึงวงที่เราเอ่อไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ยมันต้องผ่านหลายด่านมาก ดังนั้นโอกาสที่จะได้ฟังคาราวานสำหรับวัยรุ่นเงินน้อยอย่างผมเนี่ย มันเลยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่รู้มันดลใจให้ผมซื้อเทปม้วนเนี้ย Caravan in Concert for UNICEF เป็นเทปแบบลิขสิทธิ์ด้วยนะฮะเนี่ยสังกัด อี เอ็ม ไอ แล้วเมื่อได้มาฟังมัน โอ้โหมันตราตรึงมากครับ มัน วันนี้วันนี้จะเป็นวันที่ผม จะพูดถึงแผ่นที่ผมชอบแบบที่เป็นเรื่องความรู้สึกล้วนๆเลยครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยผมรู้แค่ว่าผมรู้แค่ว่านี่คือคอนเสิร์ตแรกของคาราวานหลังจากที่ออกจากป่าถ้าเกิดใครจำได้ในบทสัมภาษณ์ป๋าเต็ดทอล์กตอนน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญก็เล่าให้ฟัง เอ่อเรื่องราวในช่วงนี้เหมือนกันคาราวานเพิ่งออกจากป่าแล้วก็มาแสดงคอนเสิร์ตการการกุศลเป็นคอนเสิร์ตแรกที่จะได้เห็นคาราวานหลังจากที่เข้าป่าไปนาน เป็นคอนเสิร์ตการกุศลที่เอาเงินรายได้ไปช่วยเหลือองค์กร การกุศลที่ชื่อว่า UNICEF ก็ไปช่วยเด็กๆนะครับ เอ่อ ความประทับใจมันเริ่มจากอะไรมันเริ่มจาก track แรกในอัลบั้มนี้มันเปิดเสียงมันเปิดด้วยเสียงของพิธีกรในงานวันนั้นซึ่งคือคุณจันทราชัยนาม คุณจันทราชัยนามเนี่ยเป็นทั้งรุ่นพี่ที่คณะนะที่นิเทศจุฬาเป็นทั้งดาราที่เท่มากนะฮะเป็นทั้งผู้จัดรายการวิทยุที่เท่มากเช่นเดียวกันนะครับ เสียงของคุณจันทราชัยนามเนี่ยคือ โอ้โหมันมันเท่อะผมไม่รู้จะบอกว่าไงแต่ว่า
หนังสือพิมพ์มติชน รวมทั้งองค์การยูนิเซฟ แล้วก็คณะผู้จัดงานทุกหน่วยงาน Forget Me Not Concert for UNICEF ขอมอบให้คาราวานเป็นผู้กล่าวคำอำลาด้วยเสียงเพลงจากใจของเขา เพลงที่ฟังง่ายๆ แต่ว่าความหมายลึกซึ้ง มีทั้งเพลงในอดีตแล้วก็เพลงใหม่ ผลงานสร้างสรรค์ Forget Me Not Concert for UNICEF ชื่อก็บอกแล้วว่า Forget Me Not อย่าลืมฉัน อย่าลืมวันนี้ แล้วก็อย่าลืมเยาวชนไทย ทั้งในป่าคอนกรีตและในชนบท ที่จะต้องเป็นเยาวชนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต เพื่อมาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมที่ดีกว่า ระหว่างผู้ชมซึ่งสละเวลาสละสตางค์และผู้จัดซึ่งสละเวลาและแรงงาน เราจะมีดนตรีเป็นสื่อกลางจากศิลปินเพื่อสันติภาพครั้งต่อไปอีกเพื่อเยาวชนไทย จนกว่าจะถึงวันนั้น ขอเชิญพบกับคาราวานค่ะ
ท่วงท่าท่วงทีในการพูดที่ผมจดยังจดจำทุกมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับว่าเฮ้ยการเป็นพิธีกรอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องมีรูปแบบแบบที่เรา คุ้นเคยอ่ะผมรู้สึกว่าการ เป็นพิธีกรการใช้ภาษาของคุณจันทราชัยนามเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ดูเท่มากด้วยนะครับคือคืออันนี้ก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเป็นพิธีกรมันไม่จำเป็นต้องอ่านตามสคริปต์เป๊ะมันไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาแบบที่ที่มันดูเป็นทางการมากแต่ในขณะเดียวกันก็ยังดูสุภาพได้เหมาะสมกับกาลเทศะนะฮะ เสร็จแล้วก็นำเข้าสู่การแสดงของคาราวาน เพลงแรกในอัลบั้มนี้คือเพลง คนกับควายนี่นี่คือเพลงที่เราได้ยินมานานแล้วว่าเป็นเพลงเอกของคาราวานนะฮะ คนกับคนทำนาประสาคนคนกับควายทำนาประสาควายคนกับควายความหมายมันลึกล้ำลึกล้ำทำนามาเนิ่นนานซึ่ง มันดูเป็นการเล่นคำมันดูเป็นการสะท้อนถึงชีวิตของชาวนานะฮะซึ่งมันก็เป็นเนื้อหาหลักของวงดนตรีเพื่อชีวิตใน ในยุคในยุคแรกและนั่นเป็นเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเพลงคนกับควายคือดนตรีมันโหมขึ้นมาเป็นเสียงกีตาร์เสียงพิณเสียงไวโอลินด้วยมั้งแล้วก็เป็นเสียงร้องของนางหงาคาราวาน
คนก็คนทำนา ประสาคน คนกับควายทำนาประสา ควาย
ในช่วง intro ที่ขึ้นต้นนะฮะ ผมได้ยินเสียง ในในบันทึกการแสดงสดเนี่ย เหมือนนางหงาแกพูดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งผมผมได้ยินไม่ถนัด
คนกับควายความหมายมันลึกล้ำ ก็แต่
มาทราบภายหลังจากข้อมูลที่ได้อ่านจากในหลายๆแหล่งก็จึงพบว่า ในระหว่างที่ขึ้นต้นเล่น intro นั้นเนี่ยกีตาร์ของนางหงาสายขาดผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันได้ยินแต่เสียงมันไม่เห็นภาพนะฮะ แต่เชื่อว่าก็คงเพราะว่ามันเหมือนกับคล้ายๆมันเพื่อนๆก็เล่นต่อแต่ว่ามันกึ่งๆจะมีการหยุดชะงักอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะคงจะมีการเปลี่ยนกีตาร์มั้งผมได้ยินเสียงคนปรบมือ หลังจากนั้นแล้วก็ การแสดงก็เริ่มต้นต่อไปคือ มัน มันมีความพิเศษอะไรบางอย่างมันมีความเรียวมันมีความมันมีความไม่เนียบ ซึ่งซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในคอนเสิร์ตของไทยในเพลงไทยมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะฮะอันนี้มันดูเป็นเรื่องที่ที่ปกติเขาคงต้อง ต้องทำให้มันเนียบกว่านี้มั้งแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นการแสดงสดแล้วก็วิถีวิธีคิดแบบคาราวานเขาอาจจะอะไรก็ได้เรียวๆไปมันก็เลยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่านั่นแหละมันเลยมันมันเลยเป็นการเริ่มต้นที่ที่น่าสนใจมากแล้วแล้วผมก็ฟังเพลงของคาราวานในอัลบั้มนี้ไปจนจบเป็นความรู้สึกของเด็กอายุสิบห้า ที่ไม่เคยฟังเพลงคาราวานมาก่อน แล้วก็ฟังเป็นรอบแรกผ่านการแสดงสด แบบ ตื่นตะลึง แต่ละเพลงที่มันค่อยๆดำเนินไปในคอนเสิร์ตนี้ ซึ่งในอัลบั้มนี้มีแค่แปดเพลงเองนะฮะผมไม่แน่ใจว่าในวันนั้นเนี่ยคาราวานเล่นกี่เพลงแต่ที่ตัดมาลงในอัลบั้มเนี่ยมีแค่แปดเพลงทั้งหมดเนี้ยมันทำให้เราหลุดไปยังอีกโลกหนึ่งของเพลงเพื่อชีวิตย้ำอีกทีนะฮะเด็กอายุสิบห้านะวันนั้นที่ไม่เคยรู้จักคาราวานมาก่อนเพลงเพื่อชีวิตของเราคือคาราบาวแล้วไม่ได้ฟังอัลบั้มนี้แล้วแบบ เฮ้ย มันมีเพลงเพื่อชีวิตอีกแบบหนึ่งความรู้สึกของผมที่มีต่อคาราวานในครั้งแรกที่ได้ฟังก็คือคาราบาวเหมือนวัยรุ่นนะฮะพูดตรงไปตรงมาฉะฉานแต่คาราวานเนี่ยเหมือนถ่ายทอดผ่านความรู้สึกมากกว่าโดยเฉพาะเพลงที่พูดเรื่องชีวิตของแรงงานเนี่ยอย่างอย่างคนกับควายอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รู้สึกกระโชกโฮกฮากนะฮะ แต่ เล่าให้ฟังแล้วก็ให้เราคิดตามรู้สึกตามแต่ที่เจ๋งมากสำหรับผมเนี่ยมันจะเป็น เพลงสายเพลงเพราะทั้งหลายฮะ ในอัลบั้มนี้มีอยู่สองเพลงที่ผมฟังแล้วแบบโอ้โหมันเพราะมากเลยว่ะ เพราะแบบ เพราะแบบ เพลงเพื่อชีวิตมันเพราะแบบนี้ได้ด้วยอ่ะคือเรารู้สึกว่าเพลงเพราะมันควรจะอยู่ในหมวดเพลงป๊อปโดยทั่วไปนะฮะ สองเพลงที่ว่านั้นคือ เพลงแรกคือเพลง คืนรัง
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา จากขอบฟ้าที่ไกลแสนไกล จากโคนรุ้งที่เนินสไล จากใบไม้ หลากสีสัน ฉันเหนื่อย ฉันเพลีย ฉันหวัง
มันเพราะมากครับ มันแบบ โอ้โหผมได้ยินครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่า โอ้โหโคตรเพราะเลยว่ะ แล้วมันบวกหลายอย่างนะฮะคือคืนรังเนี่ย ความหมายของเพลงนะฮะของการ คืนกลับมา ออกจากป่ากลับเข้ามาในเมืองนะฮะ แล้วเนื้อหาแล้ววิธีการ เลือกคำของนางหงาในเพลงนี้นะฮะ โอ้ยอดรักฉันกลับมาจากขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลจากโคนรุ้ง ที่เนินสลายโคนรุ้งนะฮะคือเหมือนเวลาเรามองรุ้งไป แล้วโคนรุ้งมันก็น่าจะอยู่ไกลๆอ่ะนะฮะโคนของรุ้งอีกทีหนึ่งนะ จากใบไม้หลากสีสัน ฉันเหนื่อย ฉันเพลีย ฉันหวัง มันมีความเป็น กลอนเปล่าอะฮะคือยุคนั้นมันมันจะมีลักษณะกลอนอะไรแบบนี้เยอะคือ ฉันเหนื่อยฉันเพลียฉันหวังใช้คำน้อยๆแล้วคุณก็ไปจินตนาการต่อเองหรือรู้สึกรู้สึกไปกับคำที่เลือกใช้ แล้วเพลงมันเพราะจริงๆมันอาจจะมีความไม่เนียบเนื่องจากว่ามันเป็นการแสดงสดนะฮะมันมันไม่ได้มีการเทคใหม่ แต่ว่า ทั้งหมดนั้นมันกลับมันทำให้ลงตัวมากอีกเพลงหนึ่งที่เพราะมากคือยิ้มกลางสายฝนนะครับอันนี้อยู่ที่หน้าสองก็เนื้อร้องทำนองโดยน้าหงาเช่นเดียวกัน
เย็น ฝนพรำ พรังพรูสู่พฤกษา พรม ไม้ป่า สดใส ในวสันต์ หัวใจ เรา ช่ำชื่นเช่นดังคืนวัน ฝัน และไฟ โลกใหม่ต้องเป็นของเรา
มันโดยทำนองนะฮะมันมีความ เฉยๆมันมีความแบบเป็นทำนองไทยไทยแต่ว่าผมว่าเนื้อเสียงของนางหงาที่มันมีความเปราะบางเปราะบางอยู่เนี่ยนะครับมันมีความแหบแหบมันไม่ได้เป็น คือน้าหงาไม่ใช่คนที่แบบร้องเสียงทรงพลังแต่ความแหบแหบแล้วบางช่วงเหมือนกับเสียงจะหายหายไปเนี่ย โอ้โหมัน มันทำให้ มันก่อให้เกิดความรู้สึกบางอย่างที่มันสอดคล้องกับเพลงในลักษณะนี้ มันทำให้จี๊ดยิ่งขึ้นสองเพลงนี้เป็นสองเพลงที่ทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหผมตัดสินใจถูกมากเลยที่ซื้อที่ซื้ออัลบั้มนี้มามันแบบมันเพราะเหลือเกิน แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเพลงแบบหาบครุน้ำ
หาบผู้น้ำลักก็จำติ๊กติ๊กเหงื่อซิกซิกกระเป็นตาสะอ่อนหาบก็ไกลเอวเคล็ดเอวอ่อนแดดก็ร้อนเป็นตาหัวแตก
มันก็เป็นเพลงสะท้อนสังคมนะฮะสะท้อนชีวิตของของคนในชนบท หรืออาจจะเป็นชีวิตของคนในป่าก็ตามทีแต่ว่า จุดเด่นของเพลงนี้คือผมว่าวิธีใช้คำของนางหงาที่ทำให้เรานึกภาพตามหาบครุน้ำแล้วก็จ้ำติ๊กติ๊กคือจ้ำติ๊กติ๊กเนี่ย มัน <laughs> ก็เป็นภาษาอีสานมั้งฮะผมไม่แน่ใจน่าจะภาษาอีสานแหละแต่ว่า คำว่าจ้ำติ๊กติ๊กเราจะรู้สึกได้ว่า ไม่ไม่ใช่เดินแบบสง่าผ่าเผยอะเรารู้สึกได้ว่าเป็นการเดินแบบจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็คืออาการของคนที่หาบครุน้ำก็คืออ่าถังน้ำนะฮะที่แบบมีหาบอยู่ตรงกลางแล้วก็มีถังน้ำสองข้างแล้วก็หาบเวลาหาบไปจังหวะของน้ำหนักของครุน้ำเนี่ยกับไอตัวความยืดหยุ่นของไม้ไผ่ที่เราใช้เป็นคานหาบเนี่ยมันก็จะทำให้มันมีการเด้งๆซึ่งแบบจ้ำติ๊กติ๊กมันก็เลยรู้สึกมันเห็นภาพนั้นทันที หาบครุน้ำแล้วก็จ้ำติ๊กติ๊กเหงื่อซิกซิกเป็นตาสะอ่อน เหงื่อก็ซิกซิกอีกแล้วนี่ดูมีสัมผัสในนะจ้ำติ๊กติ๊กเหงื่อซิกซิกแล้วก็เป็นตาสะอ่อน ผมว่า แกเขียนเนื้อเก่งมากนะเห็นภาพ หาบก็ไกลเอวเคล็ดเอวอ่อนแดดก็ร้อนเป็นตาหัวแตกคือ ผมเข้าใจคำว่าเพลงเพื่อชีวิตจากผ่านจากเพลงนี้ก็คือ หน้าที่หนึ่งของเพลงเพื่อชีวิตมันคือสะท้อนชีวิตสะท้อนชีวิตของโดยเฉพาะคน คนชั้นแรงงานคนที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาเล่าเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะฮะเพลงเพื่อชีวิตก็ทำหน้าที่สะท้อนให้เห็นเรื่องเหล่านั้นซึ่งซึ่งวิธีการ ทำเพลงแบบของคาราวานเนี่ย มันเจ๋งมากมันมันสะท้อนให้ให้เห็นเป็นภาพผ่านภาษาแบบง่ายๆแบบชาวบ้านอีกเพลงที่ชอบมากจะชอบในมุมของดนตรีคือคือคาราวานเนี่ย classic line-up เนี่ยนะฮะก็จะมีสุรชัยจันทิมาธรนางงานะครับเล่นกีตาร์และร้องนำมีคุณมงคลอุทกนะหว่องนะฮะเล่นพิณฮาร์โมนิก้าแล้วก็ร้องนำด้วย คุณทองกรานธานาคนนี้เนี่ยถ้าเล่นกีตาร์ก็เล่นโซโล่นะครับเล่นไวโอลินและบางครั้งก็ไปตี percussion และก็มีคุณวิรศักดิ์สุนทรศรีเล่นกีตาร์แล้วก็ percussion ในบางครั้ง จริงๆถ้าจะมีอีกคนหนึ่งก็น้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญแต่ก็ถ้าจำกันได้ก็คือครั้งนี้น้าหมูไม่ได้ไปไปร่วมแสดงด้วยน้าหมูก็จะเป่าขลุ่ยแล้วก็แล้วก็ percussion สี่คนนี้มีมีจุดเด่นแตกต่างกันออกไปน้าหงากับน้าหว่องจริงๆรวมถึงคุณทองกรานธานาด้วยนี่ก็คือเขียนเพลงได้หมดแต่งเพลงได้หมดเรียบเรียงได้หมดจุดเด่นของแต่ละคนน้าหงาก็แน่นอนแหละเป็นนักร้องนำเป็นเป็นเหมือนผู้นำของวงนะครับเป็นเสียงของวงคุณวิรศักดิ์สุนทรศรีก็ดูเหมือนเป็นคนข้างหลังปิดทองหลังพระอยู่น้าหว่องเนี่ยเป็นเสียงพิณเป็นเสียงร้องในบางครั้งทองกรานธานาเนี่ยโอ้โหคนนี้นี่คือเสียงกีตาร์โดยเฉพาะการสไลด์กีตาร์นี่คือแบบผมรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกอะต้องฟังเองครับตัวอย่างที่สำคัญมากคือเพลงข้างถนน เพลงข้างถนนเนี่ยเป็นเป็นบลูส์เลยนะฮะ คือ เพลงนี้ต้นฉบับก็คือในในทางทำนองนะก็คือเพลง Light My Fire ของ The Doors ซึ่งก็เป็นเพลงที่ผมชอบมาก แล้วก็น้าหงาเอาเพลงนี้มาแล้วก็เติมเนื้อเข้าไปแล้วก็เรียบเรียงใหม่เป็นแบบคาราวาน เรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจนิดนึงเพราะหลายคนเนี่ยเวลาที่เราเอามาตรฐานวันนี้ไปไปวัดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้นในยุคนั้นเนี่ยเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยยังไม่ใช่เรื่องที่เราพูดกันอย่าง ซีเรียสในบ้านเรา การนำเอาทำนองเพลงต่างประเทศมาใส่เนื้อร้องไทยหรือมาทำเป็นเพลงไทยเนี่ยเป็นเรื่องปกติกันมากและส่วนใหญ่เขาทำอย่างเปิดเผยเลยนะฮะก็บอกเลยเพลงนี้ทำนองมาจากเพลงนี้นะฮะยุคนั้นนี่คือเยอะมากดังนั้นเนี่ยการเอาทำนองเพลงต่างประเทศมาใส่เนื้อไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องการขโมยเป็นเรื่องการแบบ อยากมีเพลงนั้นในเวอร์ชันไทยนะฮะอันนี้ต้องต้องอธิบายตรงนี้ก่อนแล้วก็ในในปกเนี่ยเขาใส่เครดิตไว้ชัดเจนว่าเพลงนี้เอามาจากเพลง Light My Fire นะครับไม่ได้บอกว่าน้าหงาแต่งเองนะฮะเราจะได้จบเรื่องนี้ไปไม่ได้เป็นการขโมยนะฮะ แต่ที่เหนือชั้นไปกว่านั้นคือถ้าคุณฟังแล้วคุณจะพบว่าคือคือตัวเมโลดี้อ่ะคงเอาไว้แต่ทางโครงสร้างดนตรีนี่ไม่เหมือนเลยไม่เหมือน The Doors เลยนะครับได้มีการดัดแปลงเรียบเรียงใหม่จนเป็นของ คาราวานเต็มที่และจุดที่มันเด่นมากที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหมันเจ๋งมากว่ะก็คือเสียงกีตาร์เสียงสไลด์กีตาร์ของทองกรานทานาในเพลงนี้ มัน โหมันกรีดหัวใจมากฮะแล้วแล้วด้วยความที่เพลงนี้มันมีความเป็น พูดถึงชีวิตอันยากลำเค็ญชีวิตข้างถนนนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยสอดคล้องกับ ทางดนตรีแบบบลูส์มาก มันบลูส์มันออกแบบมาเพื่อระบายความทุกข์นะฮะออกมาสะท้อนความทุกข์ความยากลำบากออกมาพอพอเอาทำนองแบบบลูส์มามามาใส่เนี่ยกับชีวิตข้างถนนในเพลงนี้มันเลยเป๊ะมาก แล้วเสียงสไลด์กีตาร์มันแบบ โอ้โหมัน สุดยอดมากจริงๆครับคือ ความที่ผมเองก็ไม่ใช่คนเล่นกีตาร์เก่งผมฟังแล้วผมไม่รู้นะฮะว่าเพลงนี้เล่นยากหรือไม่ยากแต่ผมรู้ว่า โน้ตที่เลือกใช้วิธีการเล่นเนี่ย มันกรีดหัวใจมากจริงๆนะฮะนี่คือ สี่เพลงที่ที่ทำให้ผมชอบคาราวาน แล้วมัน พิเศษไปกว่านั้นคือแล้วผมก็ไม่ได้ซื้ออัลบั้มอื่นของคาราวานมาฟังอีกเลยนะฮะจนจนกระทั่งตอนที่ผมได้มีโอกาสมาฝึกงานที่บริษัทแววหวานเป็นช่วงที่น้าหงามาออกอัลบั้มที่แววหวานพอดี ช่วงนั้นก็เลย ได้ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับน้าหงาได้หิ้ว กีตาร์ได้ได้เดินทางติดสอยห้อยตามน้าหงาไปไปทัวร์โปรโมทอัลบั้มในที่ต่างๆซึ่งก็ แทบไม่ได้คุยอะไรกับน้าหงาอยู่ดีจริงๆน้าหงาแกเป็นคนเงียบๆมากเลยแต่แต่ตอนนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นที่ที่ได้เจอ คนที่เราคือชื่นชอบมากนะฮะแต่ ไอ้ไอ้ความประทับใจที่มีต่ออัลบั้มเนี่ยผมก็ไม่รู้มันเป็นดาบสองคมหรือเปล่ามันเลยทำให้ผมแปลกมากคือผมไม่ซื้ออัลบั้มอื่นของคาราวานอีกเลยอ่ะ ได้ยินบ้างแล้วก็จริงๆหลายหลายอัลบั้มเนี่ยดีมากเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ทำไม ซื้ออยู่อัลบั้มเดียวเนี่ยเคยมีคนให้มาอย่างตอนเป็นดีเจก็จะได้อัลบั้มได้ได้ได้แผ่นตัวอย่างส่งมาให้ตลอดเวลานะถึงถึงจะได้เป็นเจ้าของ แต่มันคล้ายๆกับว่า เรา เราเกิดรักแรกพบกับคาราวานด้วยอัลบั้มชุดนี้ด้วยด้วยซุ้มเสียงที่เกิดขึ้นในอัลบั้มชุดนี้จน จนเรากลัวเราไม่กล้า เจอหรือสัมผัสคาราวานในแง่มุมอื่นอีกเลยอะเราอยากให้อยากให้คาราวานเป็นแบบนี้ตลอดไป อันนี้เป็นความบ้าส่วนตัวของผมนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องเอ่อต้องลอกเลียนแบบนั่นแหละครับคือความประทับใจที่มีต่ออัลบั้มนี้ Caravan in Concert for UNICEF พูดถึงเรื่องการบันทึกเสียงนี่ไม่ใช่อัลบั้มที่แบบบันทึกเสียงได้ดีเลิศนะฮะเพราะว่ามันบันทึกการแสดงสดจริงๆแล้วผมก็ไม่แน่ใจฮะด้วยเทคโนโลยีด้วย อุปกรณ์ที่มีในยุคนั้น ทำได้ดีที่สุดอาจจะแค่นี้ซึ่งซึ่งไม่ได้แปลว่าแย่นะฮะแต่ว่าฟังดูแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าต้องใช้คำว่าอะไร stage ของเสียงเนี่ยมันดูไม่ค่อยกว้างนะฮะมันดูเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันกองอยู่ตรงกลางจนบางครั้ง อดสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะเขาอัดเป็นโมโนมาหรือเปล่าเวลาเปิดฟังแล้วเรารู้สึกได้ว่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันกองอยู่ตรงกลางนะฮะไม่ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นเป็นวงดนตรีที่ที่เล่นกันกว้างๆหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจเพราะจริงๆคาราวานเวลาเล่นดนตรีเขาก็ยืนกันอยู่ตรงกลางแค่สี่คนนะฮะ แต่แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะฮะคือ ความคมชัดความโปร่งความเคลียร์ของเสียงไม่ใช่ประเด็นและไอ้ความที่มันไม่ค่อยคมชัดนักไม่ค่อยโปร่งนัก ไม่ค่อยเคลียร์นัก อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมชอบ sound ของอัลบั้มชุดนี้ก็ได้คือมันดูจริงมากมันดูมันดูกร้านมันดู เหมาะสมกับคนที่เพิ่งออกจากป่า แล้วมาพบกับ ชีวิตที่เขาคิดถึงแล้วก็ได้แสดงสดเป็นครั้งแรก มันย่อมจะเปื้อนไปด้วยคราบไคลของชีวิตที่ลำบากในป่าเป็นธรรมดานั่นคือความที่ความรู้สึกที่ผมมีต่อ ต่อซุ้มเสียงของต่อการบันทึกเสียงที่มีอัลบั้มชุดนี้ มันไม่ใช่อัลบั้มที่บันทึกเสียงดีเยี่ยมแต่มันสะท้อนความรู้สึกออกมาได้อย่าง ดีเยี่ยมมันมีอยู่สอง press นะฮะผมผมไม่แน่ใจว่ามีมากกว่าหนึ่ง press เออมากกว่าสอง press หรือเปล่าแต่ที่ผมมีอยู่เนี่ยสอง press press นี้ก็คือ press แรกเลย press ที่ออกมาณณวันนั้นเลยนะครับตั้งแต่ปีแปดสิบสองนะฮะโดยสังกัด อี เอ็ม ไอ ซึ่งก็ปกก็จะเป็นปกแบบไม่ใช่ gatefold แบบนี้นะฮะ อันนี้ปกจะเป็น gatefold เปิดออกมาข้างใน ซึ่งก็จะมีภาพ ของคาราวานบนเวทีนะแต่นอกนั้นเนี่ยเหมือนกันทุกประการนะฮะแค่ไม่มี โลโก้ อี เอ็ม ไอ เท่านั้นเอง คุณภาพเสียง อันนี้ผมสามารถพูดได้เลยว่าแทบไม่ต่างกันเลยนะฮะ คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปหา first press ซึ่งอาจจะแพงนะฮะ จริงๆแค่ไอตัว press เนี้ยก็ก็ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ไม่น่าจะถูกแล้วนะครับ คือ press นี้ก็ทำมาเมื่อผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองนะฮะ แล้วก็ ก็อย่างที่บอกคือคุณภาพเสียงใกล้เคียงกันมากนะครับ สิ่งที่ได้มากขึ้นถ้าถ้าเป็น copy ของผมก็คือ เสียงของ ตัว press ล่าสุดเนี่ยให้ความสงัดมากกว่า หมายความว่าเสียงรบกวนกอกกอกแกกๆเนี่ยมันก็จะมีน้อยกว่าด้วยความที่แผ่นมันใหม่กว่าก็เป็นธรรมดานี่แผ่นมันเก่านะฮะ แต่ ผมจะรู้สึกแต่แต่อย่าเชื่อผมมากนะเรื่องนี้แต่เดี๋ยวผมจะเปิดเทียบกันให้ดู เอ่อผมจะรู้สึกว่า เสียงในตัว first press เนี่ย เสียงกลางมันพุ่งกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงข้างถนน ไอ้ตรงเสียงกีตาร์โซโล่เนี่ยเสียงที่เป็นเสียงกีตาร์โซโล่ที่เป็นสไลด์กีตาร์ของทองกรานธานาเนี่ยผมรู้สึกได้ว่า ในตัว first press เนี่ยมันกรีดได้บาดลึกมากยิ่งกว่า มันคืออัลบั้มที่ผมคงพูดได้แค่นี้ว่าผมชอบมากผมชอบแผ่นนี้มากผมชอบด้วยความประทับใจล้วนๆผมชอบเพราะว่าที่เป็นครั้งแรกที่ทำให้ผมรู้จักคาราวานแล้วผมก็เหมือนล็อกความรู้สึกที่มีต่อคาราวานไว้ในอัลบั้มชุดนี้ ไม่พยายามไป <laughs> ซึ่งซึ่งไม่รู้มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะแต่ว่านั่นแหละผมไม่อยาก ให้ความรู้สึกที่ผมมีต่อคาราวานในชุดนี้ มันเปลี่ยนไปอ่ะผมก็เลยฟังคาราวานอยู่ อยู่ชุดนี้ชุดเดียวเลย นะฮะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ศูนย์แว่นโปรเกรสซีฟโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตรนะครับก็สามารถไป ตัดแว่นโปรเกรสซีฟไปทดสอบสายตากันได้โดยการโทรนัดนะฮะศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สาม หก สาม หก ห้านะครับความรู้สึกล้วนๆความประทับใจล้วนๆความ อาจจะเป็น obsession บางอย่างล้วนๆที่ทำให้ผมไม่กล้า ไปฟังเพลงอื่นอัลบั้มอื่นของคาราวานเลยเพราะผมอยากเก็บความรู้สึกนี้ไว้กับอัลบั้มนี้เพราะว่าผมชอบแผ่นนี้ครับ
โอ้ยอดรัก ฉันกลับมา จากขอบฟ้าที่ไกลแสนไกล จากคนรุงที่เนินสไล จากใบไม้ หลากสีสัน